ที่จะพาตามหากันก็มี ชุดสีชิ้นดำ บังโซ่ แล้วก็ ตัวปิดโซ่อะไรพวกนี้เลยครับผมอะไรแบบว่า เบิกไงเบิกให้รถมันดูแบบว่าสดๆนิดหนึ่งนะครับครับไหนผมดูหน่อย นี่เลยครับ ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดดูก่อน
มารถบัสเลย
นี่เลยครับสีนี้เลยครับ เอาสีนี้เลยครับติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาไปหาซื้ออะไรเจ้า น้องไฟเลี้ยวบังลมนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้เราจะไปตามหาซื้ออะไรมาเก็บไว้กันบ้างนะครับก็คือ ผมจะเป็นคนประเภทที่ว่าชอบซื้อของกองๆไว้ก่อน แล้วค่อยทำทีเดียวนะครับผมซึ่ง แบบว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปตามหาชุดสีเขียวที่พี่เคยบอกไว้นะครับก็คือพี่ไม่รู้ว่าอยู่นี่จะมีหรือเปล่านะครับก็เป็นศูนย์ใหญ่ ที่หนึ่งแหละในบุรีรัมย์ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า มีกันหรือเปล่าถ้าไม่มีเราสั่งเขาได้หรือเปล่าเดี๋ยวพาไปถามเขาดูด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันวันนี้ว่าจะไปตามหาอะไรกันบ้าง คือ อยากเบิกของแท้ใส่ครับก็คือไม่รู้ว่าร้านไหนขายหรือไม่รู้ว่าติดต่อใครได้มั่งก็ ถ้ามีคนติดต่อมาผมก็จะไปซื้อร้านเขาเลยครับอันนี้ก็ไม่มีคนติดต่อไงช่องไม่ดังพอนะครับผมก็ไม่เป็นไร เราก็ไปหาซื้ออยู่ศูนย์ก็ได้ไปเดี๋ยวเราพาไปดูว่าเราจะหาอะไรบ้างวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับที่จะพาตามหากันก็ มี ชุดสีชิ้นดำ บังโซ่ แล้วก็ ตัวปิดโซ่อะไรพวกนี้เลยครับผมอะไรแบบว่า เบิกไงเบิกให้รถมันดูแบบว่าสดๆนิดหนึ่งนะครับผมก็ อยากได้อะไรดีๆใส่เขาบางคันนี้ก็ว่าจะทำแบบ ไม่ต้องทำลูกใหญ่มากไปนะครับก็คือทำเป็นรถแต่งขี่เล่นให้มันสนุกสนุกสักคันหนึ่งดีกว่าเนาะแบบก็ทำอยู่แหละให้ขี่รถเดิมเดินดีกว่านะครับผมไม่ใช่คือมันหลวมแล้วก็ฟิตเครื่องใหม่ทำอะไรใหม่ก็เทินแล้วเราตัวใหญ่ด้วยเราก็ทำแบบ ลูกที่มันใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะทำอะไรกับเจ้าคันนี้มากนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราพาไปหาซื้อพวกชุดสีพวกอะไรก่อนแล้วกันก็ไม่รู้หรอกว่ามีไหมเดี๋ยวไปดูกันก่อน คือพี่ ไม่อยากจะพูดนะครับว่า วันนี้โทรหานะครับผม หนุ่มน้อยโทรไปสายที่800กว่าแล้วก็คือยังไม่ติดเลยนะครับยังไม่รับสายเลยก็คือ มันบอกมาว่า มีขายบุรีรัมย์มีที่หนึ่งมีขายมีของเลยด้วยของแท้แต่ว่าพิมพ์ไปบอกมันนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวว่าโม นี่ ให้ดูนี่ในร่มเข้าร่มกัน นี่นะครับผม ให้ดูว่า โอ้โหโทรไปแบบ หนุ่มดู น้องๆบอกพี่หนุ่มตอบแชทยากมากเลยพี่ก็ดูเอานะครับอย่าว่าแต่น้องๆเลยครับดูพี่นะครับผมนี่ มันบอกพี่มีตอนแรกแล้วพี่ก็ถามที่ไหนที่ไหนนี่ก็ดูนะครับผม โอ้โหนี่ขนาดพี่นะครับมันยังไม่อยากจะตอบเลยก็คือ มันยังไม่ตื่นเอาตรงๆตอนนี้มันยังไม่ตื่นก็คือเมื่อคืนพี่ก็เจอมันไปเที่ยวอยู่นะครับก็คือมันเที่ยวดึกวันนี้ก็เลยเปิดสายนิดหนึ่ง แต่มันบอกไว้แล้วไงว่ามีแล้วคาใจอ่ะก็คือบอกแล้วไม่พูดต่อก็คือก็ต้องไปตามหาเองอีกนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้เดี๋ยวน้องๆว่าพูดมากไม่ยอมไปสักทีขี้โม้หรือเปล่าอย่างงู้นงี้ไปดีกว่าปะ
A few moments later.
โอเคนะครับก็เดี๋ยวพาไปซื้อของกันนะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูว่า เราจะไปซื้ออะไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็แดดโคตรร้อนบอกเลย โอ้ คือน้องๆก็ดูเอานะครับว่าแบบ แดดแม่งโคตรพ่อโคตรแม่แดดอะบอกเลยอันนี้โอ้โหก็ต้องขออภัยนะครับที่ใช้คำไม่สุภาพนะครับก็เพื่อนๆได้โปรดเห็นใจนะครับก็อย่าด่าผมมากเลยผมทำใจไม่ทันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปหาซื้อของกันดีกว่าว่ามีหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าที่เบิกอะไร Honda บุรีรัมย์นะครับเบิกได้ที่ไหนมั่งนะครับก็บางคนอาจจะรู้หรือบางคนอาจจะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็คืออันนี้เขาเรียก อะไรวะ Honda BRY นะครับผมก็ เป็นที่เบิกอะไรก็ไม่ต้องกลัวครับว่าของแท้หรือของปลอมนะมันเป็นศูนย์ Honda เขาต้องขายของแท้เลยเนาะ ไปเดี๋ยวไปหา เติมน้ำมันกดตังก่อนนะครับผมไม่มีเงินติดตัวเลยเนี่ยครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่แฮนรถพี่ทำไมใส่แม่งยางบวมนะครับถ้ายางไม่บวมนี่ผมไม่แต่งนะครับคันนี้บอกเลย ไม่ใช่ ก็คือเราจะทำอยู่แล้วแต่ขนาดยางบวมดูดิยังไม่ได้เปลี่ยนเลยก็คือเราจะเปลี่ยนล้ออยู่แล้วอ่ะก็คือ ก็รอทำทีเดียวเลยอ่ะขี่ไปก่อนทนขี่ไปก่อนนะครับ มันยังขี่ได้อยู่เนาะ ไปเดี๋ยวขอไปกดตังค์สักครู่นะครับผม ตังจงไหลมาเทมา ก็คือเดี๋ยวกดตังไปแต่งรถหน่อยนะครับน้องๆก็คือไม่ได้แต่งรถมานานมากแล้วนะครับก็ ใช้บ้างนะครับผม โอ้โหคนโคตรเยอะ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปว้าไปที่ศูนย์เลยดีกว่าไป โอเคนะครับเมื่อกี้พี่มีเรื่องแบบนิดหนึ่งนะครับผมน้องๆไม่ใช่มีเรื่องหรอกก็คือ พี่ไปเจอคนขับรถส่งอาหารแก๊งสีเขียวนะครับก็พี่ไม่ได้ว่าทุกคนนะครับเนี่ยแต่ไม่ใช่คันนี้หรอก คือว่า ไม่ต้องรีบกันมากก็ได้นะครับผมปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมาเมื่อกี้เห็นเขาเกือบชนคนแก่เห็นแล้วแบบสะเตือนใจอ่ะสะเตือนใจอ่ะ ก็คือแบบใจเย็นกันนิดหนึ่งก็ได้นะครับไม่ต้องชวีชวาบกันมากนะครับผมเข้าใจนะครับคนทำงานเหมือนกันแดดร้อนๆเหมือนกันนะครับแต่แบบก็นิดนึงอ่ะก็สักนิดหนึ่งอ่ะแบบไม่ต้องรีบขนาดนั้นอ่ะไปเรื่อยๆเอานี่ ก็ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับใครที่ทำงานแบบส่งอาหารไลน์วง LINE MAN Grab foodpanda อะไรพวกนี้นะครับพี่ก็ฝากแบบใจเย็นนิดหนึ่งนะครับไม่อยากให้แบบประสบเหตุประสบอะไร นี่เราถึงแล้ว นี่คือ Honda BRY นะครับผม เป็นแบบ เครือข่ายใหญ่เลยแหละในบุรีรัมย์นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีหรือเปล่านะครับอยู่ที่นี่นะครับถ้าไม่มีก็ขอสั่งไว้เลยแล้วกันเนาะ นี่พี่คนขายของเขาก็อยู่ตรงนั้น ไป โอ้โหร้านเขาจะปิดนะครับสงกรานต์ แต่ว่า เดี๋ยวไปดูของก่อนเช็คของก่อนว่ามีไหมนะครับผมเดี๋ยวพาไปดู นี่ครับของโคตรเยอะบอกเลยอยู่นี่ สวัสดีครับผม อยากมาสั่งชุดสีอ่ะมีไหมอยู่นี่อ่ะ
ชุดสีอะไรพี่
ชุดสีเวฟ 125i
มันต้องสั่งเอาเลยพี่
สีเขียวอ่ะสั่งได้ใช่ไหม
ได้อยู่
ครับลองเช็คให้ผมหน่อยสีเขียว เดี๋ยวรอคอสมุดมาให้ดูนะครับเดี๋ยวก็จะพาดูนะครับว่า มีสีอะไรหน้าบ้างแต่พี่อยากได้สีเขียวอ่ะคือความฝันในวัยเด็กเนาะ
เชียร์นี่นะ
ใช่ไหมครับไหนผมดูหน่อย นี่เลยครับ ใช่ไหมเดี๋ยวเปิดดูก่อน
มารถบัสเนอะ
นี่เลยครับสีนี้เลยครับ เอาสีนี้เลยครับติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ หรือมันมาเป็นชุดพี่
มาเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ไหมเอาทั้งคันเลย
ชิ้นดำเอาไหม
ชิ้นดำด้วยก็ได้
ตกไปชิ้น
ชิ้นดำด้วยแล้วก็ติ๊กเกอร์ด้วย
แต่โกนมาไม่ครบนะ
ใช่ไหม อ๋อ
บางชิ้นมันเลิกพอดีไป
มันลองเช็คก่อนได้ไหมครับว่ามันขาดอะไรหรือเปล่า ผมจะได้หาถูก
เดี๋ยวพี่ก็เข้ามาอีกทีแบบมันนานเลยพี่
ใช่ไหมครับ ได้ครับได้
อันนี้แล้วก็ชิ้นดำหมดเลย
ใช่ครับ
สติ๊กเกอร์ตามนี้
ใช่เอาทั้งคันเลย
ยกเว้นกันตก
ยกเว้นกันตกก็ได้ หรือกันตกด้วยก็ได้ครับถ้ามี กันตกน่าจะมีอยู่แล้วเนาะ
มันต้องสั่งอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
โอเคครับ
สั่งมาได้ชิ้น
A few moments later.
โอเคนะครับน้องๆพี่ก็จะให้ดูราคาคร่าวๆนะครับเย็ดเคโอ้โหเหี้ย ไม่ต้องห่วงอ่ะบอกเลยรถเบิกอ่ะเชื่อแล้วว่ารถปั้นนะครับมันสุดจริงนะครับผม ก็ มองดูนะครับฝาครอบแฮนด์475 บาท ครอบแฮนด์หลัง155 บาท ครอบหลังเรือนมาตรวัดก็ครอบเรือนไม้นี่แหละเนาะถ้าจำไม่ผิด180 บาท บังโคลนหน้า445 บาทคือรวมๆแล้วอ่ะก็คือ รวมชิ้นดำด้วยแล้วก็รวม อะไรอีกวะ มีชิ้นดำมีกันตกนะครับผมก็นี่ยอดรวม เลขสวยครับ7243ครับผม เกือบช็อกนะครับผมก็คือนี่ถ้าเบิกก็ นี่แหละครับดูเอาไว้นะครับรถเบิกนะครับผมจำไว้ ซื้อมือสองได้ซื้อนะครับผมล้อเล่นก็คือ คนเราจะเบิกมันก็ต้องสุดอยู่แล้วนะครับผมนี่ เฮ้ย นี่แค่ชุดสีอันนี้ยังไม่รวมอย่างอื่นเลยโช้คแก๊สซี่อีกคู่หนึ่งนี่เอา จะต้องหมดอีกเท่าไหร่นะครับน้องๆก็ดูเอานะครับผม ไปอันนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าจะได้เบิกเรือนใหม่ๆด้วยหรือเปล่าเรือนใหม่มันเยอะไปแล้วนะครับแต่มันรีได้พวกนี้ไม่ต้องห่วง ก็คือนี่นะครับก็พา มาชมคร่าวๆแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับอะไหล่เจ้าน้อง125ไฟเลี้ยวบังลมคันนี้นะครับ ก็บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหเหี้ยโคตรแพงอย่างงู้นงี้ พี่จะบอกว่า แค่น้องๆสั่งชุดสีในเน็ตนะครับผมมันก็จะอยู่ประมาณ 5,500 บาทนะครับอันนี้คือแค่ชุดสีไม่ได้รวมชิ้นดำนะ มีชุดสีแล้วก็ ติ๊กเกอร์แค่นั้นแหละ หมดขนาดนั้นแหละ แต่ถ้า 7,000 นี่ก็คือเราได้ ปั๊บปั๊บทุกอย่างเลยชิ้นดำด้วยบังโคลนหลังด้วยกันตกด้วย ก็คือลืมรวมกันตกด้วยนะครับเมื่อกี้มันมีกันตกด้วยนะครับก็คือ เบิกใหม่ยันกระจกอ่ะ 7,000 กว่าบาทได้อ่ะที่พี่ให้ดูครับผม ก็โอ้โหบางคนก็อาจจะบอกโอ้โหราคาแรงจังก็คือถ้าเป็นสีอื่นนะครับมันถูกกว่านี้อีกนะครับน้องๆอันนี้คือ มันมีสีไหนที่แพงบ้างวะสีส้ม กับสีเขียวเมื่อกี้หรือเปล่าส้มมัน limited กับเขียวเมื่อกี้อ่ะนั่นแหละครับคือตัวที่แพงกว่าเขานะครับผมที่พี่ถามเขามาเลยนะเมื่อกี้ เขาบอกว่าสีนี้มันแพงกว่าสีอื่นนะครับก็โอเคครับไม่เป็นไรครับก็เลยบอกเขาโอเคครับโอเคครับแค่นั้นแหละโอ้โหก็ดูราคาเราๆนะครับน้องๆก็นี่แหละครับ รถปั้นต้องทำใจนะครับผมก็คือไม่รู้ด้วยว่าจะปั้นออกมาหล่อไม่หล่อนะครับผมแต่ก็ให้ดูไปแล้วนะครับ ราคาเราแทบร้องแทบอ้วกนะครับผม แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อแบบ เพื่อรถตัวเองนะครับคือพี่ไม่ใช่คนที่ชอบขายรถอยู่แล้วคือเราซื้อมานี่ไม่ต้องห่วงอ่ะใช้จนคุ้มอ่ะก็คือพี่เป็นคนที่แบบว่าขนาดรถคันแรกพี่นะครับเทหน้าพี่ยังไม่ขายเลยโอ้ย คิดว่าแกจะเอาไม้ลำเราเลยเมื่อกี้ ก็ นั่นแหละครับก็อันนี้ราคาแค่ชุดสีรวมโช้คนี่ก็ประมาณ 3,000 นะครับผม โช้ค 3,000 ก็เป็น 11,000 แล้ว ชุดล้ออีกล้อเราก็ไม่ได้ใส่ดีเลยมากมายหรอกแต่ปั๊มบนปั๊มล่างนี่ว่าจะใส่หล่อๆเขานิดหนึ่งนะครับผมแต่ยังไม่รู้ดูก่อนว่าจะใส่เป็นอะไรนะครับอาจจะไม่ใส่แพงมากหรอกปั๊มบนก็อาจจะแบบ ถ้าปั๊มบนไม่เป็นปั๊มเดิมก็อาจจะเป็นปั๊ม ฐานดำ แต่ในใจหนึ่งก็อยากได้ปั๊มเดิมนะครับปั๊มบนให้มันดูเรียบๆไว้อย่างนี้เลย แล้วก็เราใส่เป็นปั๊มล่างกับสายเบรกเอากระจานเบรกเอาพวกอย่างเงี้ยก็คือลองช่วยแนะนำหน่อยครับลองช่วยพี่คิดเรื่องการแต่งรถคันนี้หน่อยว่าจะทำยังไงนะครับผม ดับแรกต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับก่อนที่เราจะได้เป็นรถใสนะครับผม ไปเดี๋ยวขอเติมน้ำมันกันก่อนนะน้องๆ โอเคนะครับก็ นั่นแหละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากถึงน้องๆที่ จะแต่งรถแต่งอะไรนะครับแล้วบางคนแบบว่าโอ้โห ต้องเก็บตังค์ซื้อไฟเบอร์เบิร์คือความจริงพี่จะบอกว่าน้องๆแต่งรถแค่ให้มันลงตัวนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับของแท้คือ บางคนอาจจะมองว่า แม่งฟุ่มเฟือยไหวงู้นอย่างนี้คือ พี่ ไม่ได้ขอเงินใครมาแต่งรถนะครับอันนี้พี่ใช้เงินตัวเองนะครับ แล้วพี่อยากมีพี่ก็เลยเลือกที่จะซื้อของแท้ใส่เพราะว่า หนึ่งรถคันนี้ ก็กะจะทำหล่อๆอยู่แล้วอ่ะก็ไม่รู้หรอกมันจะออกมาหล่อไม่หล่อนะครับมันก็เป็นรถของผมนะครับผมอย่าเพิ่งด่าผม แต่บางคนนะครับพี่แนะนำนะครับแต่งรถก็ไม่จำเป็นต้องซื้อของแท้เสมอไปนะครับ คือแค่มันพอดูดีพองามก็พอแล้วนะครับถามว่าผมซื้อชุดสีเทียมอ่ะ 2,000 กว่าบาทอ่ะผมก็ใส่ได้แล้วถูกไหมทำไมผมไม่ซื้อ ก็ มันพูดไม่ถูกนะครับน้องๆมันแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ฟังเหมือนกันเลยว่ามันต้องยังไงอ่ะมันต้องยังไงถึงจะถูกใจคนดูอ่ะ ก็ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตามใจคนดูนะอันนี้ตามใจตัวเองนะที่ซื้อเมื่อกี้อ่ะแบบว่า ความจริงถ้าซื้อไอ้ตัว 2,000 กว่าบาทใส่ก็จบแล้วเนาะแต่ว่า ไม่ได้ซื้อทำไมไม่ซื้อก็ยังไม่รู้นะครับก็อาจจะพูดไม่เข้าใจพูดกลับไปกลับมานะครับ ก็คือไม่มีคำไหนจะอธิบายแล้วนะครับก็คือคนมันอยากได้อะเนาะ คือเหมือนบางคนนะครับซื้อปั๊มบน ซื้ออันละ300กว่าบาทใส่ผมก็ไม่ได้ว่าผมรังเกียจอันละ300กว่าบาทนะผมก็เคยใส่มาครับเมื่อก่อน ผมก็ใส่นะครับอันละ300กว่าบาทแต่พอทุกวันนี้ เราทำงานเรามีตังค์มากขึ้นเราก็อยากจะใส่ของดีๆหน่อยซึ่งปั๊มบนฐานดำแท้มันก็อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท 4,000 กว่าบาทคือมันเกินกัน10เท่าตัวเลยนะครับแต่ว่าทำไมถึงเลือกใส่ก็เพราะว่าเราจะจับใส่รถให้มันดีๆหน่อยอ่ะก็คือใส่ของดีหน่อยมันก็ดีกว่าอยู่แล้วอ่ะ คือ พูดไปก็ลำบากใจนะครับเรื่องพวกนี้แบบบางคนชอบว่าโอ้แม่งติดหรูอย่างงู้นงี้ทำตัวสรุปสุระ คือ มันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลนะครับน้องๆอันนี้แบบเราอย่าไปห้ามใครเลยนะครับแล้วพี่ก็ไม่เคยว่าด้วยนะครับใครที่ใส่ของปลอมนะครับเพราะว่าพี่ก็ใส่มาก่อนนะครับ คือตามกำลังทรัพย์ตัวเองดีกว่าการแต่งรถอ่ะคือให้มันอยู่ประมาณนั้นแหละอย่าแต่งจนหมดตังค์หมดตัวนะครับพี่จะบอกว่า แต่งรถนี่แต่งแค่แบบ นิดๆหน่อยๆพอแล้วอย่าไปทุ่มฟุ่มเฟือยเคยกินข้าว แบบ โอ้โห ต้องมาอดข้าวเพื่อไปแต่งรถอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ บางทีนะครับบอกไว้ให้คิดฝากไว้ให้คิดนะครับผมแบบ อย่าฟุ่มเฟือยให้มันมากนะครับ แบบเอาพอดีพองามนะครับผม ส่วนคนที่แบบขี่รถเดิมแล้ว พ่อแม่ออกรถให้แล้วจะเอาตังไป ทำเครื่องอย่างเดียวนี่ก็น้องๆพี่จะบอกว่าแกะเครื่องทีหนึ่งน้องๆก็ได้แกะไปเรื่อยๆแล้วครับ มันไม่มีคันไหนที่แกะทีหนึ่งแล้ว อยู่ยงคงกระพันหรอกครับรถใช้งานทุกวันน่ะบอกเลยทางที่ดีพี่เคยบอกไปแล้วว่ามีรถใช้งาน1คัน แล้วก็มีรถซิ่ง1คันนั่นแหละอุ่นใจพอเวลาพังแม่งก็มีรถขี่อันนี้บางคนพังไม่มีรถขี่รถต้องไปจอดอู่ ก็ ทำไง ลำบากเพื่อนเพราะเพื่อนไม่มารับน้อยใจเพื่อนอีกทีนี้มันก็น่าสมควรน้อยใจแหละตอนเรามีรถเราไปรับเขาได้แต่ตอน เราไม่มีรถเขาไม่มารับเรานะพี่ก็เคยเป็นนะครับตอนเด็กน้อยไปยังไงก็เดี๋ยวเราไปหาซื้อโช้คซื้ออะไรกันก่อนเดี๋ยวน้องๆก็รอดูตอนของคันนี้มาอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม ก็ใครที่รับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.